ข่าวใหญ่เลยครับเพื่อนๆ เมื่อฟอร์ดประกาศว่าจะกลับมาเลอมังในปี 2027 ครับ ของแสลงเฟอร์รารี่กลับมาแล้วครับทุกคน พาเพื่อนๆย้อนกลับไปยุค 1960 กันก่อน ตอนนั้นฟอร์ดไม่ได้เป็นแค่แบรนด์รถอเมริกันธรรมดา แต่เป็นผู้ท้าชิงที่กล้าท้าชนเฟอร์รารี่ในสนามเลอมัง สนามแข่งที่เฟอร์รารี่ครองบัลลังก์อยู่ในตอนนั้น หลังจากดีลซื้อขายเฟอร์รารี่ล่มไม่เป็นท่า เฮนรี่ฟอร์ดที่ 2 โมโหจัดสั่งให้แคโรลเชลบี้สร้างรถที่เร็วกว่าเฟอร์รารี่แล้วเอาไปชนกันให้เละที่เลอมัง และผลลัพธ์ก็คือพวกเขาสร้าง Ford GT40 ขึ้นมาได้สำเร็จ กลายเป็นรถที่ล้มเฟอร์รารี่และคว้าแชมป์เลอมัง 4 ปีติดต่อกัน สร้างตำนานให้ฟอร์ดมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากเข้าใจเรื่องนี้ให้มากขึ้นแนะนำให้ไปดูหนังเรื่อง Ford v Ferrari ครับ หนังเรื่องนี้สื่อสารออกมาได้ชัดเจนที่สุดแล้วในยุคนี้นะครับ หลังจากหายไปจากคลาสสูงสุดนานหลาย 10 ปี ฟอร์ดประกาศ comeback สู่เลอมังในปี 2027 ในคลาสสูงสุดไฮเปอร์คาร์ด้วยรถแข่ง LMDH โดยจะส่งแข่งขันรายการ WEC แบบเต็มระบบเลย เพื่อนๆ บางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมต้องปี 2027 มันแบบบังเอิญหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่ครับ ระดับฟอร์ดไม่มีบังเอิญครับ เน้นๆเลยแล้วประกาศศักดาชัดเจนมากๆครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้กันล่าสุดเฟอร์รารี่เองกลับมาคว้าแชมป์เลอมังไปแล้ว 3 ปีติด นั่นคือปี 2023 ถึง 2025 ฟอร์ดก็ส่งสารเปิดศึกดีๆ อีกครั้งเนี่ยแหละครับ ในปี 2027 หลังผ่านมาครบ 60 ปีพอดี อย่างที่บอกครับมันไม่เคยมีเรื่องบังเอิญสำหรับฟอร์ดอยู่แล้ว รอบที่แล้วบอกตามตรงว่าเกิดไม่ทันได้แต่ดูหนังตามเอา รอบนี้จะเกิดขึ้นแล้วอีก 2 ปีในปี 2027 รอชมกันว่าจะเป็นยังไง อย่าลืมทำการบ้านกันไว้นะครับ